สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบฝ้าขาวๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระสันนิษฐานน่าจะเป็นคราบ น้ำปูนเปลือกหอยสุกระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ถ้ามองแบบง่ายๆนะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ตื้นของพิมพ์ฐานแซมนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางยาว อ่อนช้อยสวยงาม ส่วนพิมพ์ทรง องค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ มองตรงๆลงไปนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับ ทั้ง4ด้านนะครับ จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกเลยนะครับตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนลักษณะคล้ายๆกับเป็นพิมพ์ตื้นนะครับ พระเกศนี่ก็จะเรียวยาวบางจรดซุ้มใบหูทั้งสองข้างนี้จะขึ้นลางๆเลยนะครับ ส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะยกนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนนะครับ ทิ้งลงมาตรงๆแล้วก็จะหักศอกนะครับ หน้าอกนี่ก็จะเป็นอกร่องนะครับ ส่วนหน้าแข้งนะครับ ลักษณะจะเป็นหน้าแข้งขวาทับซ้ายนะครับ เส้นแซมทั้งสองเส้นนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ส่วนฐานชั้น3ชั้นนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ คมสันลึกเด่นชัดเจนเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดเล็กๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับตะแคงดูด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมานะครับ ถ้ามองตรงๆข้างๆนี่ลักษณะคล้ายๆกับขั้นกระไดเลยนะครับ ส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ รอยตัดตอกนะครับ ขอบข้างนะครับ พื้นผิวพระด้านข้างนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อรอยแตกรอยแยก ส่วนด้านหลังนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะย่นนะครับสังเกตเห็นฝ้าขาวๆนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับด้านข้างนี้ชัดเจนนะครับสังเกตเห็นรอยตัดตอกนะครับขอบข้างนะครับรอยแตกรอยแยกเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเคืองๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวตะแคงดูด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับจะวิ่งลงมาจากด้านบนลงล่างเลยนะครับลักษณะจะปลิ้นออกมาคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับตะแคงดูนี่องค์พระนี่ก็ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับสังเกตเห็นใบหูนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ตื้นของพิมพ์ฐานแซมนะครับ ด้านบนเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัว คราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนการตัดขอบ ด้านบนนะครับสังเกตเห็นนะครับลักษณะจะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้า ด้านล่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวร่องรอยการ แตกแยกนะครับสังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆผุดขึ้นมาจากเนื้อในขององค์พระนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับผุดขึ้นมาจากเนื้อในขององค์พระนะครับคราบฝ้าขาวๆนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนะครับพอคมสันลึกเด่นชัดเจนสังเกตเห็นพระเกศนะครับจะเรียวบางแทงจรดซุ้มนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับใบหูทั้งสองข้างนี่ยังพอคมสันเด่นชัดเจนนะครับส่วนหน้าอกนี่จะเป็นอกล่องนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับภาพชัดบ้างเบลอบ้างต้องกราบขออภัยนะครับการทิ้งตัวของลำแขนสังเกตเห็นนะครับ ลำแขนนี่จะทิ้งลงมาตรงๆทั้งสองข้างเลยนะครับลักษณะของลำแขนนี่ก็จะเรียวบางมากเลยนะครับ หน้าอกนี่ก็จะเป็นอกล่องนะครับส่วนหน้าแข้งนี่จะเป็นหน้าแข้งขวาทับซ้าย ส่วนเส้นแซมใต้ฐานนี่ คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับจะเห็นนะครับ ฐานทั้ง3ชั้นก็เช่นเดียวกันนะครับคมสันเด่นชัดเจนส่วนฐานชั้นที่3นะครับ ตรงกลางร่องนี่จะเป็นแอ่งเลยนะครับจะเป็นแอ่งยาวลงมาเลยนะครับจะเห็นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย ถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือ จะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างนะครับหรือไม่ชัดบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับ จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ ร่องรอยการตัดตอกของขอบข้างนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดสาระสำคัญนะครับขอบข้างนี้ จะสังเกตเห็นรอยตัดตอกนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถาม พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับหรือการแนะนำแนวทางในการลงกล้องนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับสังเกตเห็นเนื้อหาวันนะนะครับจะออกขาวอมเหลืองนะครับจะเนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับคราบฝ้าขาวๆนี่สันนิษฐานน่าจะเป็นคราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับองค์นี้เป็นอีกองค์นะครับสภาพเก็บไม่ได้ใช้เลยนะครับ ด้านข้างด้านนะครับ เห็นร่องรอยการตัดต่อข้างล่างนะครับจะเป็นเส้นขวางเลยนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับเม็ดมวลสารนะครับผุดขึ้นมาจากเนื้อในขององค์พระนะครับเห็นนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจนะครับมี Facebook นะครับที่ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างนะครับศึกษากันให้ดีๆนะครับพระสมเด็จวัดระฆังทุกเนื้อนะครับต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับเช่นเดียวกันนะครับมีกลุ่มและบุคคลนะครับเอาของสนามหรือ ของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์ และแยกแยะตามนะครับกลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านแค่เป็นเหยื่อนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับสวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน